พี่น้องลงเนิน ลงเนินลงน้ำ พูดเขาขึ้นเขาขึ้นมารถจอดอยู่ข้างนอกข้างบนพี่น้อง ลงเนินมาเที่ยว เอ้ย มืน วิ่ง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 พี่น้องวิ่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 ง ลงมาแล้วไม่ค่อยได้มาตรงนี้ด้วยพี่น้องไม่ค่อยได้ลงมาอยู่แต่ข้างบน เราก็อยู่แต่ข้างบนโน่นพี่น้อง อะไรก็ขึ้นบันไดเออมีบันไดไม่ขึ้น เอา มีคน หาย มาดูคลองน้ำไหลพี่น้อง ชมบรรยากาศ ชมน้ำปากของน้ำพี่น้อง หาย น้ำใสใส ของน้ำของน้ำพี่น้องจ้า นี่ข้างบนที่เราถ่าย อยู่ข้างบนนนพี่น้อง อันนี้เราลงมาข้างล่าง ตัวสะพานสารถี <laughs> พูดไปนั้น เราจะขึ้นไปหาจักรยานนั่นแล้ว เพราะจักรยานเราไม่ได้ล็อกไว้พี่น้อง เราจะขึ้นตรงนี้แหละ เพราะตรงโน้นเราขึ้นไม่ได้ อะไรเนี่ยอะไรอะไร ตรงโน้นมัน กี้นี่ลงมาวิ่งวิ่งหัวเร็ว <laughs> กลัวหัวทิ่มพี่น้อง อืม หากมันสวยๆเล็กหน่อยมันมักปีน มันมามาขึ้นบันไดเล็กหน่อยมันมักปีน อ่ะ เล็กน้อยมักปีน ร้อนเหมือนกัน โอ้ยเห็ด เห็ดบอลอีก นี่จะดอกใหญ่ๆพี่น้องเห็ดครอกเห็ดครอก ดอกไปเลยไปละ โอ้ มันก็เท่าแล้วล่ะ นี่ให้เบิ้งซื้อพี่น้อง นะ เห็ดครอกเห็ดครอก หื่นเท่าแล้ว ถ่ายให้พี่น้องเบิ้งซื้อแหละ โอ้ยเมื่อยเลย หารถเรา ฝนตกไงถึงจะมาน่ะ ฝนตกเมื่อวานนี้ เห็ดขึ้นเลยเห็นมีแต่เห็ดครก เนี่ย เต็มเลยเนี่ย นู่น ใต้ดินใต้หญ้า เออ ไป หารถ อ่ะ สวัสดีจ้าลูอิส สตอรี่พามาเที่ยวป่าพี่น้อง ป่านี่จะเป็นถนนขึ้นไปนี่จะเป็นถนนนะพี่น้องถนนใหญ่ ขึ้นไปนี่ก็เป็นหมู่บ้านคนจ้ะพี่น้อง หาย <laughs> เจ้าปั่นจักรยานพี่น้อง เปิดจี เจ้าเพิ่งคำ เสียงเด็กหลายหลายอยู่ตรงนู้น ส่วนมากเราไม่มาไม่ค่อยถึงตรงนี้เลยพี่น้อง เพราะว่าขึ้นตรงนี้นะ เมื่อก่อนนี้ไปโรงเรียนนะโรงเรียนภาษานั่นแหละ อ๋อไม่ใช่สิแล้วก็ลงตรงนี้นะลงตรงป้ายรถเมล์นี่แล้วก็เห็ดนี่เห็ดเนี่ยเยอะมากเห็ดผึ้งขาแดงพี่น้องตรงนี้อ่ะ แต่หลังๆมาเราเราไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้มาตรงนี้ไงจะไปแต่ตรงนู้นน่ะตรงสะพานอันโน้นน่ะ สะพานอันนี้เราก็ ไม่ได้มานะไม่ค่อยได้มา คนปั่นจักรยานเขาก็จะเป็นทางปั่นรอบไปเลยนะพี่น้อง มีปลาสักตัวไหม น้ำใสไหลละลินไม่มีปลามีแต่ก้อนหินแล้วก็เด็ก โน่น เดินไปโน่นแล้วพี่น้อง เดินไปทางที่เรามานั่นแหละ <laughs> ในทางทางที่เรายืนไลฟ์สดนั่นแหละ เอ้ยบรรยากาศดี ฝนตกน้ำมันก็เริ่มมีนะพี่น้อง น้ำใสไหลละลินบรรยากาศสุดยอดพี่น้องจ้า เห็ดอะไร <laughs> เห็ดในอะไรในขอนอ่ะเออ เห็ดขอนหรือเปล่า โอ้ เราต้องดูเห็ดนะพี่น้องนะ มันมีเห็ดขอนให้เราเก็บไหมอันนั้นไม่ใช่เห็ดขอนกินได้ เห็ดนางรมนั่นแหละเออพูดผิดพูดผิดพูดผิด เขาเจ้ามาจากเมื่อกี้นี่มาจากทางนี้แหละเด็กๆเขาข้ามทางตรงนี้แหละไปเดินแล้วแถวริมคลองพี่น้อง ไอ้ยะ ไอ้ยะ เห็นไหม ทางนี้ ก็สวยนะ เห็นไหมรอยเด็กเขา ขึ้นเมาน์เทนเขาก็มาเมื่อกี้เขามาทางนี้ ไปถึงอำเภอเลยนะทางนี้ปั่นจักรยานนี่ไปถึงอำเภอเลยนะ จะมีทางผ่านหมู่บ้านไป สวยสวยบรรยากาศดีดีพี่น้อง สุดยอด ถ้าใครถ้าใครเอถ้าใครไม่อยากขึ้นข้ามผ่านก็ ลงเนินเลยจ้ะพี่น้อง จูงจักรยานลงเนินนี่เลยจ้ะ อืม มันน้ำไม่ลึกอ่ะ อืม แต่รองเท้าจะเปียกอ่ะถ้าไม่ใช่รองเท้าบูทเนาะพี่น้อง แป้นแป้นนะน้ำคลองน้ำคลองน้ำคลองทางคลองคลองน้ำนี่ไปแป้นเออเติดเพราะว่าห้อยคนยางพี่น้อง ห้อยคนยางเที่ยวคู่มือ ถึงจะเป็นวันธรรมดาคนก็หลายพี่น้องเพราะคนแท้คนคนเฒ่าคนแก่เขาเจ้ามาย่างออกกำลังกายกัน ถึงจะบ่แม่นเอ่อเสาร์อาทิตย์ก็คนหลายคือเก่าช่วงเย็นน่ะ ช่วงเย็นๆน่ะคนจะหลาย พวกครูพวกหยังก็พาเด็กน้อยนักเรียนมาทัศนะ เอ่อทัศนจรบอดหรือทัศนศึกษานั่นแหละเออ เต็มคลองหนึ่งแต่ละมือว่าสมัยตะกี้นะแต่ตอนนี้มาบ่ค่อยเจอหรอกเพราะว่า เอ่อ บ่แม่นมาบ่ถึงเวลาเขา อืม งามงาม แล้วเราจะ ปั่นขึ้นขึ้นเนินนี่แหละพี่น้องปั่นขึ้นเนินนี่ออกถนน กลับบ้านจ้ะมันมีป่าฝั่งทางโน้นด้วยนะแต่ยังไม่เคยไป ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไป <laughs> ไม่ค่อยได้ไป แล้วก็จะปั่นขึ้นนี่ก็ไม่ไกลนะได้ยินเสียงรถนะออกถนน